ในคืนมหัศจรรย์เต่าใจเย็นหิ่งห้อยส่องแสงและกระต่ายว่องไวต้องร่วมมือกันออกเดินทางตามหาเวทมนต์แห่งป่าเรื่องราวเต็มไปด้วยความสนุกมิตรภาพและบทเรียนที่เด็กๆจะหลงรัก ท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องประกายระยิบระยับกลิ่นอายของป่าฟุ้งกระจายไปตามสายลมเย็นสบายเต่าน้อยตาโตผู้สงบนิ่งกำลังเดินช้าๆไปตามขอบป่าข้างๆเขามีหิ่งห้อยน้อยสว่างไสวชื่อลูมิกำลังส่องแสงอ่อนๆส่องแสงสว่างไสวไปตามทางเดินและกระต่ายน้อยที่ว่องไวและคล่องแคล่วชื่อร็อบบี้กำลังกระโดดไปมาพลางหัวเราะคิกคัก โพนี่คืนนี้จะมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นแน่ๆ ลูมี่กล่าว เราต้องหาสิ่งมหัศจรรย์ในป่าที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้ มาโพนี่พูดเบาๆว่า แต่เราตัวเล็กเส้นทางยาวไกลและอันตราย ร็อบบี้พูดอย่างร่าเริงว่า ตัวเล็กไม่สำคัญหรอก ดูสิว่าฉันเร็วแค่ไหน แล้วด้วยแสงของลูมี่กับปัญญาของโพนี่เราก็ทำได้ทุกอย่าง เพื่อนทั้งสามเดินเข้ามาตามเส้นทางในป่าด้วยขาเล็กๆและแสงไฟสว่างไสวแสงจันนวลส่องลงมาตามทางและท่ามกลางแสงระยิบระยับของใบไม้และดอกไม้แต่ละดอกพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในโลกแห่งเวทมนต์ ก่อนอื่นพวกเขามาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของป่าซึ่งชาวพื้นเมืองเรียกว่าหุบเขาที่ส่องประกาย หุบเขานั้นขาดแสงและทุกย่างก้าวมีสิ่งกีดขวางเป็นก้อนหินและพุ่มไม้เก่าแก่ลูมิยกไฟฉายขึ้นและมาโพนี่ก็สำรวจเส้นทางอย่างชาญฉลาดรอบบี้สร้างเส้นทางที่เป็นมิตรข้ามก้อนหินด้วยการกระโดดอย่างรวดเร็ว ค่ำคืนสิ้นสุดลงพวกเขามาถึงทะเลสาบเล็กๆแห่งหนึ่งน้ำในทะเลสาบส่องประกายระยิบระยับและเต็มไปด้วยแสงวิเศษเพื่อนทั้งสามคนนั่งอยู่ริมทะเลสาบวางแผนสำหรับวันถัดไป เช้าวันรุ่งขึ้นแสงอาทิตย์สาดส่องเหนือผืนป่าอย่างเจิดจ้าโพนี่ลูมิและร็อบบี้เห็นแสงเรืองรองกลางทะเลสาบซึ่งมีความสำคัญต่อสัตว์ทุกตัวในป่าแต่เส้นทางที่ไปถึงนั้นค่อนข้างลำบาก พวกเขามาถึงเส้นทางที่แม่น้ำหินสีเขียวไหลผ่านน้ำไหลเชี่ยวและอันตรายแต่แสงจากตะเกียงทำให้หินเปล่งประกายมาโพนี่เริ่มก้าวเดินด้วยกำลังของตัวเองและร็อบบี้ก็ช่วยพยุงมันไปข้างหน้าด้วยการกระโดดแสงจากตะเกียงเหนือน้ำส่องสว่างเส้นทางในทุกย่างก้าว หลังจากข้ามแม่น้ำพวกเขาก็มาถึงถ้ำมืดแสงสว่างภายในถ้ำสลัวมากและเงียบสงัดไปทั่วลูมีเปิดไฟมาโพนี่จึงเดินนำหน้าไปร็อบบี้กระโดดขึ้นและช่วยตัวเองและเพื่อนๆให้ปลอดภัยบนเส้นทางอันตรายของถ้ำเมื่อถึงตอนจบของตอนนี้ทั้งสามคนก็เหนื่อยแต่ก็มีความสุขที่ได้เอาชนะอุปสรรคสำคัญได้ หลังจากออกจากถ้ำพวกเขาก็พบกับแสงวิเศษที่ซ่อนอยู่ในทะเลสาบแต่แสงนั้นกลับถูกเฝ้าโดยยักษ์เงาผู้อ่อนโยนแต่น่าสะพรึงกลัวดวงตาสีแดงและร่างที่เหมือนควันของมันทำให้ทะเลสาบทั้งทะเลสาบดูน่าสะพรึงกลัว ร็อบบี้พูดว่าเราจะไปหาเขาได้ยังไงความแข็งแกร่งของเราอยู่ที่มิตรภาพลามีกล่าวถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่มีใครหยุดเราได้ ม้าโพนี่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและร็อบบี้ก็ช่วยสลายเงายักษ์ย้ายด้วยความเร็วของเขาลูมี่เพิ่มพลังแสงของเธอและในที่สุดทั้งสามก็ปล่อยรังสีวิเศษออกมา รังสีนั้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและรังสีแสงใหม่ก็พุ่งทะยานเข้าสู่ผืนป่า พระจันทร์ฉายแสงเจิดจ้าบนท้องฟ้าทุกสิ่งในป่าเริ่มเปล่งประกายเพื่อนทั้งสามมองหน้ากันด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากแสงสว่างกลับมาสัตว์ทุกตัวในป่าก็มีความสุขโพนี่ลูมิและร็อบบี้ตัดสินใจว่าตอนนี้พวกเขาจะช่วยเหลือสัตว์ทุกตัวในป่าพวกเขาจะส่องแสงให้สัตว์ตัวเล็กๆในความมืดช่วยเหลือพวกมันบนเส้นทางอันตรายและให้กำลังใจพวกมันทุกที่ วันหนึ่งพวกเขาเห็นกระต่ายน้อยตัวหนึ่งหลงทางจากแม่ลูมีจึงส่องแสงนำทางให้มาโพนี่และช่วยลูกกระต่ายน้อยตัวน้อยนั้นไว้อย่างระมัดระวังแล้วพาไปหาแม่ของมันสัตว์ทุกตัวในป่าต่างส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วอย่างมีความสุขและเริ่มสรรเสริญเพื่อนทั้งสาม ไม่กี่วันต่อมาเพื่อนทั้งสามก็มาถึงต้นไม้โบราณในป่าซึ่งมีดอกไม้วิเศษกำลังเบ่งบานอยู่พลังที่ซ่อนอยู่ในดอกไม้นั้นสำคัญอย่างยิ่งต่อความสมดุลของผืนป่าทั้งหมดแต่การจะไปถึงดอกไม้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเส้นทางเต็มไปด้วยหนามและทะเลสาบ มาโพนี่เดินอย่างอดทนรอบบี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและลูมี่ก็บรรเทาอันตรายทุกอย่างด้วยแสงของเธอ ในที่สุดเพื่อนทั้งสามก็มาถึงดอกไม้และปลดปล่อยพลังวิเศษแสงของดอกไม้แผ่กระจายไปทั่วป่าและทุกสิ่งก็เริ่มเปล่งประกาย หลังจากแสงกลับคืนสู่ป่าโพนี่ลูมิและร็อบบี้ก็เฉลิมฉลองรวมกับสัตว์ทุกตัวพวกมันมีความสุขและอิ่มเอมใจพระจันทร์สว่างใสวบนอท้องฟ้าและทุกสิ่งในป่าก็เปล่งประกายระยิบระยับ เราแสดงให้เห็นแล้วว่ามิตรภาพและความกล้าหาญคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลามิกล่าวมาโพนี่พูดเบาๆว่าไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหนถ้าเราร่วมมือกันทุกอย่างก็เป็นไปได้ ร็อบบี้กระโดดอย่างมีความสุขและด้วยความเร็วและความกล้าหาญเราสามารถทำให้ทุกความยากลำบากง่ายขึ้นได้ ไม่กี่วันต่อมาเพื่อนทั้งสามก็พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่พวกเขาเริ่มสอนเด็กๆและช่วยเหลือสัตว์อื่นๆในป่าความสุขและแสงสว่างแผ่กระจายไปทั่วทุกหนแห่ง พระจันทร์กล่าวด้วยแสงอันนุ่มนวลว่ามิตรภาพความกล้าหาญและแสงสว่างเหล่านี้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโพนี่ลูมิและร็อบบี้เงยหน้ามองท้องฟ้ารู้สึกถึงความภาคภูมิใจและความสุขในหัวใจพวกเขารู้ว่าไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กหากหัวใจบริสุทธิ์และความกล้าหาญแข็งแกร่งไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ และแล้วแสงสว่างความสุขและมิตรภาพก็มักจะเกิดขึ้นในป่าเสมอและเพื่อนทั้งสามก็ออกเดินทางสู่การผจญภัยครั้งใหม่